ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง หก ตัวละครที่ใช้แบกได้ทุก patch นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าทุก patch เลยนะครับ ณ ตอนนี้ก็พี่ส่วนตัวพี่คิดว่าในหลาย patch เนี่ยมีหลายๆตัวที่เข้ามานะครับ แต่พี่คิดว่า หก ตัวนี้จะสามารถแบกเราได้แทบทุก patch เลยนะครับ จนกว่าจะมีตัวที่มันเก่งเข้ามานะครับ ก็ไม่ถือว่าทุก patch หรอก อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวที่เราเคยบอกกันไว้เลยว่า meta ยาวๆแน่นอนก็คือ Meta Knight นั่นเองนะครับ อ่ะก็สำหรับตัวนี้อย่างที่ทุกคนรู้เลยเป็นตัว heal ที่วางได้ สอง ตัวเวลาฆ่ามอนก็จะได้มีเป็นโดรนออกมาเนาะหลัง อีโวแล้วนะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัว meta ยาวๆแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีตัวไหนเข้ามาแทนที่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอ่ะก็สมมติว่ามีตัวที่ดีกว่ามาตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะกากากลงนะครับเขาไม่ในเกมนี้นะครับในแบบนี้เขาไม่ได้ nerf ตัวไหนลง มีแค่ปรับ skill ไอเซนไปล่าสุดนะครับอ่ะ ถามว่าตัวอะไรแทนเจ้า Meta Knight ได้บ้าง เนื่องจากว่าตัวมันเข้าตู้ยากบางทีนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งตัวที่เพิ่งเข้ามาใน patch ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดจุดห้า เลยนะครับ ก็คือเจ้าฟิเซอร์นั่นเองนะครับถามว่า สอง ตัวนี้ตัวไหนเก่งกว่ากัน ส่วนตัวพี่จะให้เป็นในทางของเจ้า Meta Knight นะครับ เพราะว่า Meta Knight ใช้งานได้เยอะกว่าฟิเซอร์นะครับ เนื่องจากว่าเจ้า Meta Knight เนี่ยราคาวางก็ได้เรียกกับเจ้าฟิเซอร์นะครับ แต่ส่วนตัวพี่คิดว่า Meta Knight มันมีเรื่องโดรนเข้ามา แล้วก็จะเป็นการวางตัวละครที่มันวางง่ายนะครับ ยิงหลายฮิตหน่อยนะครับ แล้วก็ระยะโคตรดีนะครับ ถึงฟิเซอร์จะตีแรงนะครับ ตีแรงเท่า Meta Knight unique นะครับอ่าต่อให้วางหนึ่งตัวแล้วตีแรงเท่า Meta Knight unique ก็ไม่ดีเท่า Meta Knight unique อยู่ดีนะครับเผื่อใครจะเอาไปเทียบกันนะเนาะถามว่า สอง ตัวนี้ตัวไหนหา unique แล้วดีกว่ากันนะครับ ส่วนตัวพี่เชียร์เป็น Meta Knight เหมือนเดิมนะครับ แต่จริงๆก็ฟิเซอร์ก็เก่งนะครับอ่ะก็แล้วแต่คนจะคิดแล้วกันนะครับ ใครชอบตัวไหนก็หาตัวนั้นไปเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแรกนี่เลยสองตัวนี้แทงกันได้นะครับ พอแทงกันได้นิดหน่อยแต่ส่วนตัวพี่ยังเชียร์ Meta Knight อยู่นะครับ เพราะว่าใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เล่นง่ายเล่นสบายนั่นเองเนาะอ่ะก็ตัวเดียวก็ผ่านหลายด่านได้เลยนะครับ ถ้าเราเล่นเป็นอ่ะประมาณนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่หลายๆคนน่าจะเห็นกันบ่อยมากๆนะครับ บ่อยมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่แบกหลายๆทุกทุกแบกทุกอย่างไว้บนบ่าเลยนะครับทัวร์นาเมนต์เออ Infinity ก็เล่นได้ story เล่นได้นะครับ เล่นได้ทุกโหมดเลยหอคอยก็เก่งนะครับ ก็คือเจ้าป่าเอสคานอร์นั่นเองนะครับอ่ะก็ตอนที่มันมาแรกๆก็หลายคนบอกผิดหวังในตัวมัน แต่ตอนนี้ก็เห็นใช้กันเพียบแล้วนะครับอ่ะก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่พี่พูดว่ามันเป็น meta ตั้งแต่แรกเนี่ยมันผิดอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ ก็อ่ะก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะว่าตอนนี้เป็น meta อยู่นะครับ หลายๆคนใช้งานกันเต็มเลย ใช้งานกันเต็มทุกคนเลยนะครับ ทุกคนมีตัวนี้แทบติด ไอ ดี แทบทุก ไอ ดี เลยนั่นเองเนาะอ่ะนี่นะครับถามว่าเก่งยังไงสำหรับตัวนี้ก็สำหรับคนที่ยังไม่มีแนะนำให้หาเลยนะครับ เป็นตัวที่เพิ่ม damage ต่อ wave นะครับ จะเพิ่มระยะเพิ่ม damage อ่ะก็อยู่ที่ wave เนาะยิ่ง wave หลังๆ ก็จะทำให้เพิ่ม damage ได้มากขึ้น จะเพิ่มได้ทั้งหมดสูงสุด สิบห้า ครั้งหรือ สิบห้า wave นั่นเองนะครับก็ stat ตอน top ๆของมันนะครับก็คือ stat ตอนที่ครบ สิบห้า wave แล้วนะครับระยะของมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นะครับแล้วก็ตี Full เอ โอ อี ตีแอร์ได้แล้วก็สามารถใส่ relic ดาบคีให้มันเพื่อที่จะมันมันจะได้ตีติดคีได้ด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เลยคิดว่าเป็น meta ยาวๆแน่นอนนะครับก็ยังน่าหาอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีตัวแรกนะครับแนะนำให้หาตัวแรกก่อนนะเพราะมันเป็นตัวตีแอร์แต่วางเลยนะครับจะเล่นง่ายมากกว่านะครับประมาณนี้ ตัวที่พอแทนเจ้า ป่าเอสได้นะฮะเกือบลืมชื่อแล้วขออภัยนะครับตัวที่พอแทนป่าเอสได้นะครับก็จะมีเพียงแค่ ตัวเดียวนะครับส่วนพี่สำหรับพี่มีแค่ตัวเดียวที่พอแทนได้นะครับพอแทนได้คืออะไรนะครับคือพอเล่นแทนได้เท่านั้นแต่ไม่ได้เก่งเท่านะครับก็คือเอามาช่วยใช้ถูๆไถๆได้นิดหน่อยนะครับแต่ไม่เก่งเท่าเลยนะครับบางตัวก็ เอาจริงก็พี่มองว่ามันไม่ได้เก่งเท่าเท่าไหร่นะครับอาจจะแทนไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ก็พอใช้งานได้ก็คือเจ้าเมลิโอดัสนั่นเองนะครับถามว่าดัตเก่งยังไงนะครับเก่งในการตีพื้นนะครับตีพื้นนี่คือ meta แน่นอนนะครับเก่งมากตีแรงมากนะครับยิ่งคู่กับดาบตัวมันเองนี่ยิ่งดีนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ ดี พี เอส แทบจะเยอะที่สุดในเกมเลยเพราะมันตีติดคีบ่อยมากนะครับถ้าวัดเรื่องติดคีด้วยนะอ่ะประมาณนี้นะครับที่พอใช้งานแทนได้ก็มีแค่ดัตเท่านั้นนะจากที่พี่ลองไปเทียบ damage มาแต่จริงๆก็ไม่ไม่ค่อยแนะนำให้เอาไปแทนเท่าไหร่นะครับแนะนำให้หาป่ามากกว่าเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็พี่พูดถึงตัวกายภาพที่พอเล่นได้แทนป่านะครับอันนี้เลยประมาณนี้ ต่อมานะครับอีกตัวหนึ่งหลายๆคนมองข้ามแล้วก็ไม่หามันนะครับแต่ส่วนตัวพี่แนะนำให้หาเลยนะก็คือเจ้าโกโจนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโกโจถึงจะเป็นตัวที่ไม่น่าหาแล้วช่วงนี้นะครับแต่ส่วนตัวพี่คิดว่ามันยังเป็นตัวที่ meta อยู่นะครับเนื่องจากว่ามันหยุดเวลาได้หลังจากที่วางเลยนะครับตัวตัวละครที่มันวางแล้วหยุดเวลาได้เลยเนี่ยน้อยมากนะครับตอนนี้ในเกมมีแค่ ดี โอ กับโกโจเท่านั้นนั่นเองเนาะอ่ะพี่ก็เลยมองว่าโกโจน่าหาเหมือนเดิมเลยนะครับตัวนี้อาจจะเกินคาดสำหรับหลายๆคนไปแต่ส่วนตัวพี่คิดว่าตัวนี้เก่งมากๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แทนป่าป่าได้นะครับคือก็จะจะ ก็คือเจ้าเบจิต้านะครับเออร์ลิพันขออภัยด้วยนะครับ <coughs> อ่ะอ่ะนี่นะครับสำหรับเบจิต้าเก่งยังไงนะครับเป็นตัวที่ ดี พี เอส เยอะเหมือนกันเลยนะครับเยอะเหมือนเจ้าป่าเลยแต่แต่ว่าข้อเสียคือมันตีแอร์ในขั้นสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็ ระยะมันไม่ดีมากแต่ส่วนตัวพี่เชียร์ เบจิต้ามากกว่าเชียร์ดัตนั่นเองนะครับเพราะว่า เบจิต้าสามารถตีแอร์ได้นั่นเองนะครับมันชื่อเวจิต้าหรือเบจิต้าก็ไม่รู้แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะครับแล้วก็ damage ต้นมันหกเอ เจ็ดพันสี่ร้อยเลยนะครับถามว่าตัวนี้เก่งยังไงอีกนะครับพี่ลืมพูดเลยเนาะตรงนี้ขออภัยนะครับขอย้อนมาพูดนิดนึง ตัวนี้เก่งยังไงนะครับมันตีทั้งหมดสี่ฮิตนะครับในขั้นสุดท้ายนะครับในขั้นหลังๆก็ สามสี่ ฮิตประมาณนี้แล้วก็ถ้าบวกกับ relic ดาบดัตที่มัน ใครที่ลงเกลือหน่อยก็อาจจะเป็นห้า strike นะครับเกลือมากก็คือหก strike เนาะของพี่ได้สี่ strike ก็คือในการโจมตีสองครั้งของเวจิต้านะครับพี่จะ พี่จะติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้เนาะก็คือมันจะติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์จากการโจมตีนั้นนะครับนี่พี่ก็เลยส่วนตัวพี่ส่วนตัวพี่ก็เลยคิดว่ามันคุ้มนะครับมันคุ้มมากสำหรับ relic ใหม่เนาะสำหรับเวจิต้านี่เองอ่ะประมาณนี้นะครับพอแทนป่าได้นะแต่จริงก็แทนไม่ได้ขนาดนั้นนะครับพอใช้พอใช้งานแทนได้นิดหน่อยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับจะเป็นตัวเผาที่ดีที่สุดในเกมก็คือเจ้าอิทาจิของเรานั่นเองนะครับไม่เคยตก meta ไปไหนเลยนะสำหรับอิทาจิเนาะอ่ะนี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ตีบอสดีนะครับตีมอนก็ดีแต่ไม่ตีแต่ไม่ตีแอร์อันนี้คือข้อเสียของมันเลยนะครับข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือตีหลายฮิตด้วยนั่นเองแล้วก็ burn damage แรงมากแรงที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เนาะพูดสั้นๆเข้าใจง่ายนะครับน่าจะหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้ววิธีการ อีโวก็พี่เคยทำคลิปไปแล้วก็ลองย้อนไปดูได้นะครับถ้ายังไงเดี๋ยวใน patch หน้าพี่น่าจะมาจัด tier list จริงจังถ้าสามเมษายนนี้พี่ไม่โดนใบแดงนะครับอ่ะก็สามเมษายนนี้ไปจับใบดำใบแดงแล้วนะครับอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะ stream เหมือนเดิมหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับว่าจะได้ใบใบดำหรือใบแดงเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับตัวที่พอใช้แทนได้นะครับไม่มีนะครับบอกเลยว่าไม่มีตัวไหนแทนอิซจิได้นะครับในเรื่องการโจมตีที่ติด burn นะครับแต่จริงๆก็มีอีกสองตัวที่พอใช้งานแทนได้แค่แบบถูๆไถๆก็คือเป็นป่านะครับถามว่าป่าดียังไงนะครับป่ามันตีติดไฟเนาะอ่ะตัวหนึ่งก็จะเป็นจีนอสนั่นเองนะครับอ่ะป่าไม่ได้ตีติดไฟสิมันเป็นธาตุไฟเออพูดนี้แล้วกันนะครับอ่ะเกือบเข้าใจผิดกันแล้วขออภัยนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะส่วนจีนอสก็จะเป็นตัวที่ตีไกลมากๆตีไกลมากแบบมากๆนะครับแล้วก็ถ้าบวกกับ relic ใหม่มันก็จะทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้นเนาะทั้งเป็น relic ดาบคีหรือจะเป็นดวงตาก็ได้นะครับส่วนตัวพี่แนะนำ relic เป็น relic เป็น relic ดาบคีนะครับโอ้ลิ้นพันอีกแล้วขออภัยจริงๆนะครับ <laughs> โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวติดไฟเนาะอีกสองตัวที่เหลือนะครับหลายๆคนน่าจะเดาออกนิดหน่อยแต่ความจริงก็ ต้องบอกว่ามันใกล้ตก meta แล้วนะครับสำหรับไอเซนของเรานั่นเองนะครับนี่เลยอ่ะนี่ไอเซนก็จะเป็นตัวที่ยัง meta อยู่นะตอนนี้ก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับไม่ไม่ไม่ได้โดน nerf อะไรไปนอกจาก skill กดที่เหลือแค่สิบวิจากยี่สิบวินะครับเพราะว่ายี่สิบวิเนี่ยมันมันโกงเกินนะครับก็เลยเหลือสิบวิเนาะนี่นะครับสำหรับไอเซนเป็นตัวที่ตี full อย่างที่เรารู้เลยนะครับบอกว่าเป็นตัวเวทแล้วก็ใส่นาฬิกาทรายได้แล้วก็ตีแอร์ได้ด้วยนะครับแต่ต้องไปอัพน่าจะขั้นเก้าหรือเปล่าที่ตีแอร์ได้นะครับขั้น หมื่นห้าพัน นะครับถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะนี่เลยสำหรับตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่แล้วก็น่าหานะครับสามารถแบกเราได้ในหลายๆคอนเทนต์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Infinity ด่าน Infinity Castle อะไรพวกนี้นะครับเป็นพวก raid ก็ยังเล่นได้อยู่ดีอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าป่ามันเก่งแล้วเนาะหลายๆคนเพิ่งเห็นความสามารถของป่าก็เลยเพิ่งเอามาใช้กันนะครับแต่จริงมันก็เก่งนานแล้วเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายเลยถามว่าตัวอะไรแทนไอเซนได้บ้างไม่มีนะครับบอกเลยว่าไม่มีนะไม่มีตัวไหนที่แทนไอเซนได้เลยนะครับอ่ะตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายเลยนะครับที่หลายๆคนคงเห็นกันประจำเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าพุชชี่นั่นเองนะครับอ่ะนี่เลยอ่ะในในคลิปนี้ก็จะมีสองตัวที่เป็นตัว support ไม่ใช่เป็นตัว damage นั่นเองเนาะอ่ะนี่นะครับอันนี้พี่ก็พยายามแยกๆหมวดหมู่แบบเอ้ยตัวนี้แทนตัวนี้ได้บ้างนะครับพอใช้งานได้แทนได้บ้างเนาะแต่จริงก็แทนไม่ได้ไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่ประมาณจากที่มันเก่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของป่าก็จะเหลือแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แทนกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้บอกก่อนเนาะสำหรับพุชชี่นะครับจะเป็นตัว support แล้วก็เป็นตัวที่มี ดี พี เอส สูงสูงมากในเกมนะครับถ้าเทียบ ถ้าเทียบแล้วไม่นับ skill กดของมันนะครับแทบจะเป็นตัวที่ ดี พี เอส เท่า unique เลยนะครับบางตัวนะครับสมมติเรียกว่าบางตัวนะครับอ่ะก็บอกเลยว่าตัวนี้เก่งมากแล้วก็ skill กดมันดีมากๆนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่มีก็แนะนำให้หาเนาะอ่ะส่วนเรื่องวิธีการ Evo เคยสอนไปแล้วนะครับแล้วก็ลองหาใน YouTube ช่องอื่นได้นะครับไม่ว่ากันนะก็ลองดูนะครับความรู้เป็นของ เป็นคู่กายนะครับความรู้คู่กายมันติดตัวเองไปเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหกตัวละครที่เป็นตัวสายแบกเลยนะครับส่วนตัวพี่คิดว่ามันเก่งทุกตัวเลยนะครับแต่ว่าโกโจเนี่ยมีประโยชน์แค่กดดู skill นะครับถามว่าตัวไหนใช้แทนโกโจได้บ้างนะครับแน่นอนนะครับว่าเป็น ดี โอ นั่นเองนะครับบอกเลยว่าสองตัวนี้แทนกันได้นะครับแต่จริงก็มันก็แทนกันไม่ได้หรอกเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับตัวที่แทนไอเซนได้จริงก็จะมีเป็นโบลอสนะครับอาจจะโบลอสอาจจะแทนได้นิดหน่อยแต่จริงก็ไม่ดีเท่านะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับใครที่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับแบบนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับอยากให้พี่แนะนำอยากให้พี่สอนอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยส่วน rate ห้าตอนนี้พี่ยังหาที่โซโล่ไม่ได้นะครับยังงงๆอยู่ว่าเออมันจะผ่านหรือไม่ผ่านกันแน่อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็ดีนะครับลิ้นพันอีกแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ